ครับสวัสดีครับยามเช้าครับมื้อนี้ก็มา ก็มายามลอบแล้วครับ ยามลอบอยู่สี่หลังครับใส่ลูกฟังน้องนี่ครับพี่น้อง หลังแรก อืม รอบหลัง ครับเป็นรอบใหม่นะครับพี่น้อง เฮ็ดมาใส่ใหม่ๆนี่ครับ มายามสองเทื่อแล้วบ่เคย บ่ทันถืกพอโตอยู่ครับ อืม อ๋อจั่งใดเนาะ คือปลาบ่เข้า เงียบแท้ ซ้ายรอบสี่หลังยังอีกสามหลังครับพี่น้องจะไปเบิ่งต่ออีกพุ่นครับสามหลังอีกครับครับก็มาเบิ่งหลังอีกนี่อีกครับพี่น้อง เบิ่งหลังนี่สิถูกบ่พี่น้อง โอ้คือยังตะข่ายนูนๆที่พี่น้อง แม่นถูกอีกแล้วครับ ตะข่ายมัน นูนขึ้นครับพี่น้อง โอ้น้ำฝนตกน้ำขึ้นเลยครับ ยังถูกอีกบ่ อิหยังล่ะ จะแม่นถูกบ่ อืมครับ ผมคิดว่าสิถูกปลาใหญ่อีกแล้วพี่น้องเห็นแต่ข่ายมันนูนครับ ปลาบ่ถูกเด้ เต่าเด้ เขามาถึก นั่นโอ้ว่า ผู้ครับผู้ สองมือเด้อครับเป็นสองสองคืนมา มายามเทื่อหนึ่งครับ ที่มีปลาถึงน้ำบอน โอ้มีพี่น้อง โอ้ ถึกเต่าครับพี่น้อง อืมปลาบ่เข้า ถึกเต่าก้นแล้วปลาบ่เข้าเลยครับพี่น้อง น้ำท่วมรอบฝนตกครับ ตายเลยครับ อืมแต่ว่าผู้ครับ หอยเชอรี่ โอ้มาเลย ใส่ไว้อีกก่อนครับพี่น้อง อืม น้ำขึ้น ครับที่สองหลังละครับยามสองหลังแล้ว หลังที่สองถึกเตาครับ ปลาบอกเขาให้เลยครับพี่น้อง เบื้องหลังที่สามนี่ครับพี่น้องปลามาถึกในบ่มาไกลในบ่ บ่มาในบ่เหมือน โอ้นี่ครับหมานตัวหนึ่งครับพี่น้อง อืมครับ ดินอยู่ครับ อันนี้รอบกับบัวลายล้างนะครับ โอ้ถึงหอยลายแต่ว่า ก็บักหอยเลยพี่น้อง ถึกตัวน้อยนะมื้อนี้ มาแล้วครับตัวหนึ่งครับพี่น้อง หลังที่สองถึกเตาหลังที่สามถึก ปลา เนี่ยจะเอาแยงก่อนพี่น้อง แยงใส่ก่อน ก้นนั่นได้ปลาคอใหญ่ครับ แต่มื้อนี้ ปลาคอน้อย ปลาคอน้อยกับเต่าครับ ครับหลังอันนี้ผมเฮ็ดทีหลังผมสิสิไว้ ไว้ทางด้านรอบนี้ยาวๆขายาวๆสิครับเวลามันถึก คันน้ำมันท่วมรอบสิ ตะข่ายมันก็สิ มันยาวสิมันก็สิ ปลาจะหันใจได้ครับพี่น้อง คันว่ารอบท่วมแล้วมันสิตายพี่น้องปลาคอบ่เหลือครับ คันไว้ดนนี่ก็ตายเลยละ มาแล้ว อื้อ ใส่ไว้อีกก่อนครับ โอเค ตอนใส่พอดีพี่น้อง ตอน ฝนตกนี่ครับพี่น้องฝนตกอะ น้ำท่วมหายใจบ่ได้ก็ตายที่ปลาครับ ต้องยก ดากหลอบจักน้อยครับ ถ้าปลาเขาที่มันสิบ่บ่ตายครับ อืม ยามแล้วสามหลังครับ ไปเบิ่งหลังที่สี่ครับ หลังที่สี่นี่ใส่ไม้นะครับ อาจจะบ่ทันเข้าหรอกครับ โอ้ ไปจนหน่อยครับพี่น้อง อืมครับ จนน้อยโอ้หน่อยแห่งผลไปจนครับพี่น้อง อืม ไปจนหน่อยครับ ปลาจน ใส่รอบบ่ได้หลายหลังเนาะครับพี่น้องใส่ รอบสี่หลังครับ ท่านได้เฮ็ดอีกอยู่ อืม ขอหน่อย น้ำขึ้นครับท่วมรอบมืดพี่น้องเอ้ย น้ำขึ้น ครับพี่น้องพยายามรอบกะแล้วล่ะครับหมานปลาคอหน่อยตัวหนึ่งไปจนตัวหนึ่งครับพี่น้องกับ ตึกเตาครับ ตึกเตาตัวหนึ่งอะครับพี่น้อง บ่มานหรอกครับมื้อนี้ เมื่อคืนฝนตกคิดว่าสิมานบ่มานครับ ก็ให้พี่น้องติดตามเบิ่งคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง เบิ่งคลิปต่อไปจะหาคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งไปอีกครับไปเรื่อยๆครับ พบกันใหม่ครับมื้อหน้าครับรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกคนนะครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ